ทุกคนใส่ใส่ขนมปังเร็วๆเร็วๆเร็ว
นมไหมนมนมนม
มันไม่มีทางลืมใครสักคนเธอหากว่าเรานั้นยังรัก
เอาเต้นต่อ
นี่ท่านี้เลยเหรอ
เอ้ยอ๋อท่านี้
เธอหลอกมันรอบที่รักในตัวเธอนั่นที่รักหัวใจ ไม่มีใครเธอกับผมไม่มีใจเธอลองให้ฉันไม่เชื่อว่าเธอรักฉันจะเป็นจะตายแต่เธอมันร้ายใจ เธอมันร้ายใจ ทุกคืนฉันบอกตัวเองว่าฉันจะไม่กลับไปหาคนใจร้ายอย่างเธอ เธอก็มาทำร้ายหัวใจฉันพังยับเลย
Now I'm here with Fei Fei who went out dorm late. Okay, Fei Fei, could you explain me about uh, sleeping at B one, uh, study room B one?
It's very very painful.
I'm really exciting. I can't wait to be goalkeeper in M V K V Sport. I can't wait. เอออะไรวะ <laughs> ก็ลืมขอโทษ
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เบสและมิกนะคะเอาหน้ามาด้วยมา
ไม่เอา
เอามา
เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน
เย้
เริ่มคัดแล้วใช่ไหม
อย่าเพิ่งลง story เลยไม่กินเกินกูขอร้อง
ไปนะครับ
เฮ้ย เชี่ย
เยี่ยมมาก นี่ถ้าแฟนไม่มาแต่ว่าตอนนี้ถึงที่สองถ้าแฟนไม่มีอยากเธอมาเธอไม่ เป็นแฟนโสดครับมาจะเป็นก็บอยเป็นก็บอยก็บอยก็โสดเป็นร้อยเป็นร้อยกับสองร้อยใหญ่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 
เพราะฉะนั้นตั้งใจทำนะทำเสร็จเดี๋ยวส่งให้นะครับ
เฮ้ยสวยๆเลยแล้วก็จิ้มแล้วก็จิ้มจริงไหม อ้าว
เจาะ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 
เจาะเจาะเจาะ
รูปรูปหนึ่งรูปหนึ่ง เราให้รูปจิ้มอ่ะ
ฮะ เปิดแบบนี้แหละ
ไป ไปหางูกัน ไอ้นะไอ้ ไอ้ ผมนั้นเขาไปหางูใช่ไหมวิ่งตอนเช้าเนี่ย ทำไมต้องมาหาตอนเช้าไอ้งูงูแม่งก็หลับเป็นไม่ใช่เหรอ
วิ่งกูว่าไอ้ไอ้รังปลวกเนี่ยมันมีมันมีเป็นรังพญาอยู่ไอ้
อ๋อเหรอ
ว่าโจโฉแม่งชอบแดกพญารังพญาปลวก
ก็มึงคิดดูนะเว้ยมึงเป็นงูมันจะตื่นเช้าหรือตื่นตื่นสาย
ไม่ตื่น
งู
นอน
นั่นแหละไอ้เหี้ยถูกต้องเลยใช่ไหม
งูงูมันจำศูนย์มันจำศีลไว้ฮะ
ก็จะไปเหยียบหางงูมันก็เลยตื่นไง
โจโฉ ถ้าเราโดนงูกัดจะเป็นโรคงูพิษสุนัขบ้าไหม
สุนัขบ้าคือเหี้ยแล้วสุนัขบ้าอะไรไหนวะไอ้สัตว์มึงโดนงูกัดมันไม่ได้โดนหมากัดไอ้เหี้ย thinking
ครับ
ทำไมไม่รู้
ครับ
ไม่ใช่ไม่พูดอะไรเลยอ่ะไม่เชื่อไม่ถูกเลย ไม่ถูกเลย พูดหน่อยพูดหน่อย
มะนาวมะนาวพูดได้ ไม่ได้เลย
ทำไมต้องไปกินไอติม
เสี่ยว เอามะนาวมะนาว
ทำไมแอปพอร์ตมันแปลกๆวะ
มันไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ใช่ Apple Pencil เว้ย มันคือ pencil ว่ะเว้ย มันคุ้มมากเว้ย
นี่เป็นเด็กห้าขวบคนหนึ่งในหมู่บ้าน ในมณฑลเฉินตุง อำเภอเฉียงกัง จังหวัดยูหนาน
กูไปเช้ามาแค่นี้
ประเทศจีนกูสงสัยว่ามันมายังไง
กูไปเช้ามาที่จังหวัดกูว่าย้ายได้เหรอ
มึงจำได้เหรอมันโดนอะไร
รู้สึกว่าไอ้มณฑลไหหลำ
ไม่ใช่กูบอกว่าย้ายบ้าน
วันนี้อากาศหนาวมาก ก็อยู่ระยองอะนะครับ มันมีก็ก็มีฤดูหนาวอะนะ ไม่เหมือนภาคใต้มันไม่มีฤดูหนาวนะ พวกที่หาดใหญ่ก็ดูไว้นะ อืม นี่ลมก็หนาว สุด
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ แยกกันต่อมาเลย
อันนี้ของมาจากไหน
อันนี้ของหอยมีไอ้มีที่มันเกะแล้ว
ของครูบุ๊กสองโอเค
เดี๋ยว
Playing sport, walking, and spend your time with your couple outside the dorm. What are you feeling? Sad, right?
ธรรมชาติเป็น dominant trait
เข้าใจไหม
ไม่มีแล้ว
แล้วมึงมีไหม
มี
ยิ้มสิ
สิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
<laughs> มาครับเออปกปกติปกติ อันนั้นเขาก็อัดใช่ไหมพุทโธอ่ะเขาอัดแบบบรรยากาศด้วยส่วนกูอัดอะไร อัดบล็อก เควิสดอมวันนี้เอ้ยอิงเก่งกว่าอิงอิงเก่งกว่าอิง
กูไม่กล้าตีแรงอ่ะ กลัวพังอ่ะ
นี่ครับ นี่ดูสภาพข้างนอกครับ disaster ไม่มันก็บอกว่าเออวันนี้พี่มาสอนในป่าป่าอเมซอนนะครับ อาจจะมีแมลงเยอะนิดนึง
จากนั้นอะเติบโตเลยใช่ไหม ก็แบบมีสารมาถึงแม่ของอีเหนานะครับ เขาก็บอกว่า ยายตายนั่นเองก็เลยแบบส่งผมไป เพราะว่าเมื่อกี้ก็คือแม่ตั้งครรภ์ท้องแก่อยู่นั่นเองครับก็แบบโอ้โหสวยจังเลยรักเลยแล้วแล้วผมก็อยู่กับจินตลาแบบไม่กลับเมืองไม่ใช่ผมอีเหนานะก็ไปอยู่ด้วยกันแต่งงานด้วยกันคราวเนี้ยอันนี้ก็เป็น
เขินเดียวนี่เนี่ยฮะเขินไม่เป็นไร
ไม่อ่านแล้วพูดละ
ไม่เอา
เอาลงเอาลง
ฮะ
เขิน
โอ้โห
ไม่ฉลาดออกด้วย
จับบอลโคตรเวียเลยอะ
Super 爱豆的笑容，都没你的甜白，照的阳光都没你耀眼，热爱一百零五度的你，滴滴青春的像流水。
Correct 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 แล้วถ้าต่อจากนี้ if it's continue
你不知道你有多可爱，直到微笑笑，我正在想起来。
<laughs>
Can you tell us what it means?
Uh, okay, so the first line, 热爱一百零五度的你. So it's like I like hundred fifty degrees you. So basically, you very hot, I like you.
Oh, I like you.
Because hundred five degrees very hot. Then wait, what's the second? 热爱零一百零五度的你。呃，笑着站起来。Basically, I smile when I see you. Next sentence, and then wait, I need to get the lyrics. I cannot remember. So super idol.
อันนี้คืออะไรวะหนึ่งจุดสาม
มีใครอยู่มีใครอยู่ถ่ายอยู่
หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดห้าสามอ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อ cameraman วิ่งเร็วกว่านักวิ่งเสมอเว้ย ไป
สายตาแบบเนี้ย คงดูเจ้าเล่ห์ไป ท่าทางแบบเนี้ย คงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจเธอยังสงสัยในตัวฉันไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจ
นนท์กับพี่ปั้นเก่งมากเลยค่ะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วคือเมย์มีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ
สวัสดีครับวันนี้เวลา ตอนนี้เวลาตีหนึ่งสิบเก้านะครับ เสียงดังสุดๆ เกิดอะไรขึ้นกัน โอ้ไม่ เออ รุ่นพี่ม หกนะ
Eye contact good, voice strong, materials nice, very interesting.
อย่าชน อย่าชน อย่าชน
Closing นิดนึงเพราะว่าตลก
มึงเห็นมันมีความ
กูไม่มีคอม
ฮะ
คอมโรงเรียนก็มีนะแต่ว่ากูไม่มีรหัส
รหัสอะไร รหัสของอันเนี้ยนะ
เออ พี่
วันจะถอดมอนม่านมุงเตียงสมอน เตียงช่วยเตือนนุชนอนแทน เลิกขึ้นหมดครับมากันต่อ
แต่ที่จริงมันก็ดีครับ เพราะว่าเขาจะได้ไปมีความสุขกับชีวิตใหม่ของเขา ไม่ต้องมีผมที่คอยมาถ่วงชีวิตเขา ซึ่งไม่มีเขามันก็คงไม่ตายหรอกครับ เออไปไปกลับกัน อุ้ยดิวนะครับตัดผมแล้ว
นี่นะครับตัดผมแล้ว
แล้วก็รวมถึง
แล้วคิงโซโลมอนเกี่ยวอะไรกัน
คิงโซโลมอนคือลูกของคิงเดวิดและคิงเดวิดเนี่ย พุทธศาสนาเกิดในสองพันปีแล้ว
แล้วนี่คือ based on พุทธศาสนาไหมไม่ใช่
ไม่
ไม่
แยก
ของจีนแยกแยกกันไอโซ
นี่นะ ก็ ถ่ายไว้เฉยๆนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งของเรานะ ก็เดี๋ยว ตื่นก็เก็บอันนี้ใส่ หมอนไม่มีแล้ว ตัวอะไรนะ ปลอกหมอนนะแล้วก็ของก็เหลือประมาณนี้เก็บของเรียบร้อย เดี๋ยวไปไหน ก็อยู่กรุงเทพก่อนแล้วก็เข้าสส เข้าสสเสร็จทำอะไร ก็กลับบ้าน ไปใช้ ปิดเทอมซัมเมอร์นะครับ อืม ถามว่าทำเอี่ยมได้ไหมอันนี้ ดึงกระดาษออกแล้ว มีโปสเตอร์ออกแล้ว ถามว่าทำเอี่ยมได้ไหมก็ ไม่ได้เหมือนเดิมนี่กวาดห้องเรียบร้อย ข้างนอกไม่มีของ เอ่อ พรุ่งนี้ต้องมาเคลียร์โปสเตอร์นิดนึงนะ ก็ประมาณนี้ นะครับ อัดไว้ก่อน โอเคแค่นี้แหละ นอนดีกว่า